สังเกตไหมฮะ คนที่น่ารักที่สุด มีเมตตามากที่สุด เข้าใจผู้อื่น แข็งแกร่ง มีปัญญาที่สุด ไม่เคยเป็นคนที่เกิดมาแล้วมีทุกอย่างในชีวิตเลย แต่ทุกคนเหล่านั้นเป็นคนที่ค่อยๆ สร้างตัวเองมาจากความทุกข์ ความไม่มี เพราะทุกข์คือ tool ครับ ทุกข์คือ tool tool คือเครื่องมือ ทุกข์คือเครื่องมือพาเราไปเห็นธรรมหรือว่าความจริงของชีวิต ไร้ทุกข์ไร้ tool ไร้เครื่องมือ ไร้ทุกข์ไร้ธรรม อุปสรรคจริง ๆ แล้วเป็นอุปกรณ์ อุปะเนี่ยแปลว่าใกล้นะครับ เหมือนอุปราชแปลว่าใกล้ความเป็นพระราชาแล้วนะครับ อุปสรรคจริง ๆ มาจากคำว่าอุปะที่แปลว่าใกล้ศักเนี่ยแปลงมาจากคำว่าสวรรค์คือใกล้สวรรค์แล้ว อุปสรรคแสดงว่าคุณเนี่ยอยู่ใกล้สวรรค์แล้ว ขอให้ fail forward ล้มไปข้างหน้าต่อไปเรียนรู้จากการล้มทุกครั้ง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขอย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับ อย่าถ่ายโอนความลบไปสู่คนอื่น เปลี่ยนมันเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ และสุดท้าย